สวัสดีครับผมวิวัฒน์ครับวันนี้จะมา renovate บ้านเก่านะครับก็ บ้านข้างล่างเป็นปูนนะครับข้างบนเป็นไม้นะครับ ก็ใกล้หน้าฝนแล้วนะครับอีกสองวันก็พายุจะเข้านะครับก็จะต้องทำให้ทันภายในสองวันนะครับก็จะมีการเชื่อมผสมกับน็อกดาวน์นะครับก็จะใช้เหล็กฉากเป็นการ ในตัวช่วยในการน็อกดาวน์นะครับตอนแรกผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับแต่ของในบ้านมันเยอะมากนะครับ ก็เลยต้องยอมน็อกดาวน์ช่วงล่างไว้นะครับแต่ช่วง จันทันกับแปรนี่มีการเชื่อมไว้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันต่อได้เลยครับ หลังคาเดิมของโครงหลังคานะครับที่ยังไม่ได้ทำ เหล็กกล่องที่ใช้มีสองขนาดนะครับเป็นกัลวาไนซ์ ก็จะรื้อสังกะสีออกนะครับเหลือโครงไม้เก่าไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาไว้เดินหรือนั่งเวลายึดเหล็กนะครับ เหล็กฉากเอาไว้สำหรับทำน็อกดาวน์นะครับขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งคูณหนึ่งนิ้วครึ่งแล้วก็มีน็อตด้วยนะครับ เอาไว้สำหรับยิงยึดกับโครงเหล็ก เวลาจะยึดให้แน่นก็ใช้น็อตตัวนี้จะดีกว่านะครับตัวแรกผมลองแล้วนะครับมันก็แน่นนะครับยังมีโยกเยกอยู่ น็อตสำหรับยึดกับหัวเสานะครับ ก็จะตัดฉากให้มีความกว้างอยู่ที่สามนิ้วนะครับเท่ากับเหล็กกล่องนะครับเอาไว้สำหรับ น็อกดาวน์นะครับบางจุดที่เรายังเชื่อมก่อนไม่ได้นะครับ โครงหลังคาส่วนบนก่อนแล้วมุงให้ได้นะครับ ก็ต้องมุงให้เสร็จภายในสองวันนี้นะครับเพราะว่าพายุกำลังเริ่มจะมาแล้วครับ ก็จะเอาไว้ล็อกช่วงที่เราไม่สามารถเชื่อมได้นะครับมันมีของเยอะก็ไม่สามารถย้ายออกข้างนอกได้ด้วยนะครับไม่มีร่ม ก็ต้องน็อกดาวน์ไว้ก่อนนะครับ จะใช้เหล็กฉากขีดเส้นนะครับจะได้ตรง ครับเรามาดูแบบกันนิดนึงนะครับเวลาเข้าไปดูหน้างานจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ตัวบ้านจะมีเสาทั้งหมดเก้าต้นนะครับ ก็เป็นภาพที่มองจากด้านบนลงมานะครับเรียกว่า top view นะครับไอตัวที่กากบาทสีดำนี้จะเป็นตัวเสานะครับ ใช้ทั้งหมดเก้าต้นต้นนะครับก็ห่างกันอยู่ที่สามเมตรนะครับแต่ละต้นนะครับ ก็จะใช้เหล็กรัดหัวเสาก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าเหล็กอาเสนะครับ เหล็กที่ใช้รัดหัวเสาก็คือจะใช้เหล็กกล่องขนาด สาม นิ้ว คูณ หนึ่ง นิ้วครึ่งนะครับ ก็มาลองคำนวณดูนะครับ ว่าจะใช้เหล็กกล่องกันทั้งหมดกี่เส้นนะครับ ง่ายๆครับ ก็ใช้เหล็กรอบๆนี้ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดความยาวทั้งหมด ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ แล้วก็ภายในจะใช้ความยาวเหล็กทั้งหมด สิบสอง เมตรนะครับ เหล็กเส้นหนึ่งจะยาวอยู่ที่ หก เมตรนะครับ ก็เอาความยาวเหล็กทั้งหมด สามสิบหก เมตรนะครับ หารด้วย หก นะครับ ก็จะออกมาเป็นจำนวนเส้นนะครับ อยู่ที่ หก เส้นนะครับ ก็จะใช้เหล็กเส้นทั้งหมด หก เส้นนะครับ ในการรัดหัวเสาหรือเป็นเหล็กอาเสนะครับ ก็เผื่อสักเส้นหนึ่งก็ได้นะครับ เผื่อตัดขาดตัดเกินนะครับ ก็เป็นสักเจ็ดเส้นก็ได้นะครับ หัวเสาก็มีรอยบากนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เหล็กแทนเข้าไปนะครับ ตรงที่เดิม ก็จะใส่เหล็กอาเสด้านข้างนะครับ หรือเหล็กรัดหัวเสาด้านข้างก่อนนะครับ สองข้าง ส่วนด้านหน้าด้านหลังเราก็จะไล่ใส่ตามทีหลังนะครับ มาถึงแผนกรื้อก็จะคอยรื้อล่วงหน้าไปเรื่อยนะครับ แผนกทำก็จะอยู่ด้านล่างไปเรื่อย ก็จะใช้ตะปูขนาด สี่ นิ้วนะครับ ตียึดที่หัวเสาก่อนนะครับ พอใส่อาเสสองข้างรัดหัวเสาแล้วนะครับ ก็จะเริ่มขึ้น ดั้งนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะวางอกไก่และจันทัน ก็จะใช้เหล็กฉากนะครับ ที่เราตัดไว้เตรียมไว้นะครับ ยึดไว้ก่อนนะครับ เพราะยังเชื่อมไม่ได้นะครับ ด้านล่างของเยอะมาก ผมเชื่อมทีไรมันก็ติดไฟทุกทีนะครับ ขนออกก็ไม่ได้นะครับ ฝนจะมา ก็จะเริ่มตั้งดั้งสองข้างก่อนเลยนะครับ เพื่อจะวางอกไก่ อันนี้เป็นอาเสนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราลองมาดูแบบโครงหลังคาตัวบนกันนิดนึงนะครับ จะได้เข้าใจง่ายขึ้น ครับ เรามาดูแบบด้านข้างกันนิดนึงนะครับ แบบเป็นมาตราส่วนหนึ่งต่อร้อยนะครับ คือหนึ่งเซนเท่ากับหนึ่งเมตรนะครับ ก็ใช้มาตราส่วนธรรมดานะครับ คือหนึ่งต่อร้อยนะครับ ความกว้างของโครงหลังคาอยู่ที่ แปด เมตร คูณ แปด เมตรนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอาเสที่เราคิดคำนวณไปก่อนแล้วนะครับ ตัวรัดหัวเสานะครับ การวัดวัดแต่ละครั้งนะครับ วัดจากกลางเสาถึงกลางเสานะครับ วิธีการวัด ตัวอาเส ต่อไปก็มาดูส่วนบนนะครับของโครงหลังคาก็จะมีตัวดั้งนะครับสองตัวนะครับส่วนตัวหลังอ่ะไม่ได้ใช้ดั้งนะครับพาด จะจันทันจะพาดอยู่ที่ตัวอาเสเลยนะครับ ดั้งตัวแรกก็จะอยู่ที่ความสูงอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับตัวสองก็จะอยู่ที่ประมาณหกสิบกว่าเซนนะครับตัวนี้ต้องไปวัดหน้างานอีกทีนะครับ แล้วส่วนจันทันจะใช้ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับส่วนแปจะใช้ทั้งหมดเก้าตัวนะครับแปนี่จะเล็กลงนะครับจะใช้อยู่ที่หนึ่งนิ้วนะครับความอ่ามัดไอตัวขนาดของเหล็กนะครับก็จะใช้ทั้งหมดเก้าตัวนะครับแปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ โอเคครับคราวนี้เรามาลองคำนวณกันง่ายๆนะครับตัวจันทันนะครับก็สามนิ้ว สามขนาดเหล็กกล่องก็อยู่ที่สามนิ้วเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ เหล็กทั้งหมดนะครับ เหล็กตัวจันทันยาวอยู่ที่แปดเมตรนะครับจำนวนเจ็ดตัวคูณเข้าไปก็จะได้ความยาวของจันทันทั้งหมดนะครับอยู่ที่ห้าสิบหกเมตรนะครับ เหล็กเส้นหนึ่งจะยาวอยู่ที่หกเมตรนะครับความยาวเหล็กทั้งหมดอยู่ที่ห้าสิบหกเมตรนะครับเอาหกไปหาร ห้าสิบหกก็จะได้ จำนวนเส้นออกมานะครับ เก้าจุดสาม เส้นนะครับ ก็จะใช้เหล็กทั้งหมดจริงๆนะครับก็เผื่อไว้นิดหน่อยนะครับอยู่สิบเส้นนะครับเฉพาะตัวจันทันนะครับ ครับมาถึงดั้งนะครับก็ตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะครับ ก็ดั้งสูงอยู่ที่แปด แปดสิบเซนนะครับหรือจุดแปดศูนย์เมตรนะครับส่วนตัวที่สองก็เผื่อเลยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด เมตรนะครับหรืออยู่ที่เจ็ดสิบเซนนะครับก็ดั้งทั้งสองตัวนี้ก็จะรวมกันได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ก็ใช้ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับก็จะเป็นตัวค้ำจันทันนะครับเจ็ดตัวนะครับ ก็คูณเจ็ดเข้าไปก็จะได้ความยาวทั้งหมดของดั้งนะครับอยู่ที่ สิบจุดห้า เมตรนะครับถ้าความยาวอยู่ที่ สิบจุดห้า เมตรเหล็กเส้นหนึ่งยาวอยู่ที่หกเมตรนะครับก็หกไปหารก็อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เส้นนะครับแล้วก็ปัดเป็นสองเส้นเลยนะครับ ก็จะเหลือแต่แค่แปก็ลองเอ่อก็จะเหลืออยู่ที่อกไก่นะครับอีกสองตัวอกไก่นี้จะพาดยาวเลยนะครับยาวอยู่ที่แปดเมตรนะครับสองตัวก็ ยาวอยู่ที่สิบหกเมตรนะครับ ก็จะใช้เหล็กเอาหกไปหารก็จะใช้เหล็กเส้นทั้งหมดสามเส้นนะครับตัวอกไก่เนี่ยครับ ก็จะเหลือแต่แค่คำนวณแปนะครับแปก็ไม่ยากนะครับสิบเก้าเส้นคูณแปดนะครับแล้วก็หารหกออกมาเป็นจำนวนเส้นนะครับเดี๋ยวเราลองไปชมรายละเอียดกันต่อได้เลยนะครับ
ก็กำลังยึดอาเสหรือเหล็กรัดหัวเสาอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะใช้ตะปูตียึดไว้ที่หัวเสาก่อนเลยนะครับ ถ้าบางจุดเราเจาะหรือยึดน็อตได้ก็จะยึดน็อตนะครับก็เริ่มตั้งดั้งตัวหน้าก่อนเลยนะครับอีกฝั่งหนึ่ง พอเราตั้งดั้งสองข้างได้แล้วนะครับเราก็จะพาดอกไก่ไว้บนดั้งเลยนะครับส่วนด้านกลางเราก็จะเริ่มทำตามทีหลังนะครับไล่ตามทีหลัง พอตั้งดั้งกับอกไก่เสร็จเราก็จะพาดจันทันเลยนะครับสองฝั่งก่อนนะครับทำสองฝั่งก่อน สองฝั่งด้านข้างก่อนนะครับ เหล็กกล่องยาวอยู่ที่หกเมตรนะครับแต่ตัวจันทันยาวอยู่ที่แปดเมตรนะครับก็ต้องได้ต่อเหล็กกล่องเพิ่มนะครับทุกเส้นเลยนะครับเส้นละสองเมตรนะครับ พอเสร็จแล้วลองขึงเอ็นดูก็ได้นะครับว่าตรงไม่ตรงหรือทาบบนกับเหล็กตัวอื่นนะครับเหล็กกล่อง ก็จะเริ่มต่อเหล็กแปไว้เลยนะครับแปก็ยาวอยู่ที่แปดเมตรนะครับเชิงชายจะยื่นออกไปข้างละหนึ่งเมตรนะครับจากตัวบ้าน
มาดูจันทันกันนิดนึงนะครับเราก็จะขีดเส้น ไว้ที่หนึ่งเมตรนะครับเพื่อที่จะให้จันทันยื่นออกไปจากตัวอกไก่หนึ่งเมตรนะครับลักษณะนี้ ก็วางเส้นลงตรงอกไก่พอดีเลยนะครับก็จะยื่นออกไปหนึ่งเมตร
เอาละครับต่อเสร็จหมดแล้วนะครับตัวจันทันก็จะเริ่มวางกันแล้วนะครับ เริ่มลำเลียงเหล็กขึ้นด้านบนแล้วนะครับตอนนี้ ส่วนด้านบนก็เริ่มยึดจันทันเลยนะครับ หัวกลางท้ายก่อนเลยนะครับลักษณะนี้ นอกดาวไว้ก่อนแล้วครับทั้งตัวจันทันอกไก่ดั้ง ตัวจันทันก็จะยื่นออกไปจาก อกไก่อยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับตัวอกไก่ก็จะยื่นออกไป จากนอกอาคารหนึ่งเมตรนะครับเพื่อทำเชิงชาย จริงๆนอกดาวผมไม่ค่อยเห็นด้วยหรอกครับก็เชื่อมเต็มไปเลยจะดีกว่านะครับเพราะว่าต้องมาแก้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นการ แก้ปัญหาหน้างานกันชั่วคราวก่อนนะครับต้องการความเร็ว แล้วต้องมาแก้ปัญหาอีกทีหนึ่งนะครับค่อนข้างจะยุ่งยาก พอมุงหลังคาเสร็จแล้วก็จะกลับมาเชื่อมแน่นนะครับแล้วก็เก็บค่ารายละเอียดตั้งระดับน้ำ ส่วนต่างๆนะครับให้เข้าที่ ครับติดตั้งจันทันใกล้ครบทุกตัวแล้วนะครับเสร็จแล้วก็จะขึ้นแปนะครับ ขั้นตอนต่อไป ก็ต้องเช็คระดับน้ำทุกครั้งนะครับที่ดั้งภายนอกภายในนะครับของ ตัวเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็เป็นส่วนอกไก่นะครับที่คอยรองรับตัวจันทันนะครับก็จะเช็คระดับน้ำในแนวยาวนะครับในแนวนอน ตัวจันทันจะได้เสมอกันนะครับไม่สูงไม่ต่ำข้างใดข้างหนึ่ง
พอยึดจันทันได้ที่แล้วนะครับคือระดับน้ำได้แล้วครับก็จะเริ่มวางแปไว้บนจันทันนะครับ
ตัวแปรจะอยู่ด้านบนสุดนะครับคือเหล็กกล่องขนาดหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับ เหล็กใหญ่ที่อยู่ด้านล่างจะเป็นจันทันแล้วนะครับ เวลาติดตั้งก็ควรเช็คฉากทุกครั้งนะครับ เริ่มขนแปเราที่ต่อไว้แล้วนะครับขึ้นบนโครงหลังคาเพื่อเชื่อมระหว่างจันทันกับแปจะเชื่อมแน่นเลยนะครับส่วนตัวอกไก่กับดั้งจะ ยึดน็อตเอานะครับพอ มุงเสร็จแล้วเราก็จะมาจัดระดับกันใหม่อีกทีนะครับก็จะเริ่มเชื่อมแปไว้ด้านหน้าสุดเลยนะครับของจันทันนะครับ ขึงเอ็นด้วยก็จะดีนะครับจับฉากด้วยนะครับ ก็เริ่มมีแต้มบ้างนะครับตรงที่ ดั้งนะครับเพื่อจะได้ให้แน่นขึ้นนะครับ ก็จะใช้ที่วัดระดับน้ำเช็คระดับน้ำไปด้วยนะครับในแนวตั้ง ตัวจันทันก็จะพาดที่อาเสหรือเหล็กรัดหัวเสาเลยนะครับด้านหลังสุดจะไม่มีดั้งนะครับ ตัวแปรก็จะติดที่ด้านหน้าสุดของตัว จันทันนะครับที่ยื่นออกไปจากตัวบ้านประมาณหนึ่งเมตรเลยนะครับรอบๆเชิงชายก็จะทำความยื่นออกไปทั้งหมดหนึ่งเมตรเลยนะครับที่ปลายนิ้วชี้ผมชี้จะเป็นแปรนะครับขยับลงมาจะเป็นจันทันนะครับ
คราวนี้เราก็จะมาวัดตัด เหล็กกล่องนะครับเพื่อจะใส่ดั้งช่วงกลางของเสากลางนะครับ ก็จะวัดตัดหน้างานกันเลยนะครับแล้วก็เชื่อมใส่
คราวนี้เราก็จะมาเชื่อมแปรกับจันทันให้แน่นเลยนะครับก็ต้องมีคนคอยถือน้ำ ลดอยู่ข้างล่างนะครับเพราะว่ามันลุกเรื่อยเลยครับแล้วก็ไฟลุกแล้วก็จะฉีดน้ำหรือถังดับเพลิงดับไว้รอเลยละครับ เป็นงานที่เร่งจริงๆนะครับกับเวลา
แปรกับจันทันก็เชื่อมกันแน่นแล้วนะครับ
คราวนี้เราก็มาดูแผ่นเมทัลชีทนะครับถ้าตัวไหนอยู่ด้านล่างจะมีปีกนะครับ ถ้าด้านไหนอยู่ตัวบนจะไม่มีปีกนะครับลักษณะนี้ แผ่นเมทัลชีทยาวอยู่ที่แปดเมตรนะครับยี่สิบเซนเผื่อรางน้ำด้วยนะครับ ก็จะเผื่อรางน้ำไว้สำหรับรางน้ำนะครับยี่สิบเซน เริ่มเรียงแผ่นเมทัลชีทขึ้นบนโครงหลังคาแล้วนะครับ ก็จะเชื่อมเหล็กออกมาจากด้านหน้าจันทันสักห้าเซนนะครับแล้วก็ขึงเอ็น เพื่อจะเวลามุงจะได้ตรงเป็นเส้นตรงนะครับเวลามุงเมทัลชีท นี่นะครับก็เชื่อมเหล็กออกมาลักษณะนี้นะครับจับฉากแล้วก็ขึงเอ็นทั้งสองฝั่งนะครับขึงเอ็นออกห่างจากตัวโครงนะครับแล้วก็ใช้ตลับมัดเมตรนะครับวัดทะแยงเข้าไป หนดสักห้าเซนก็ได้ครับก็วัดทะแยงเข้าไปสักห้าเซนนะครับวัดจาก เอ็นที่เราขึงนะครับ
เวลาเรามุงซ้อนกันนะครับแผ่นที่มีปีกจะอยู่ด้านล่างนะครับ
ส่วนแผ่นที่ไม่มีปีกจะซ้อนอยู่ด้านบนนะครับผม ครับก็มุงใกล้จะเสร็จนะครับก็เหลืออีกประมาณแผ่นสองแผ่นนะครับก็มาดูด้านในกันนิดนึงนะครับช่วงรอยต่อของแผ่นเมทัลชีทนะครับ เนี่ยนะครับถ้ามีปีกจะอยู่ด้านล่างนะครับ วันนี้ก็จะมุงให้เสร็จนะครับเพราะว่าคืนนี้พายุก็จะเริ่มเข้าแล้วนะครับ พอเช้าวันใหม่เราก็จะมาเชื่อมยึดโครงด้านล่างให้แน่นนะครับโดยจับระดับน้ำอีกทีนะครับ ถ้าตรงไหนมันเอียงก็จะขันชะน็อกนะครับให้มันตรงแล้วก็แต้มเชื่อมนะครับ จับระดับน้ำในแนวตั้งลูกน้ำต้องอยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะมีเสริมเหล็กเพิ่มนะครับช่วง ดังด้านหน้านะครับ เฉพาะบริเวณหัวเสานะครับผมเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้มากขึ้นครับ คราวนี้เราก็จะมาใส่ อาเสนะครับด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะต้องแกะไม้เก่าออกอีกนะครับ ตรงที่ปลายนี้ผมชี้นะครับเป็นอาเสตัวหน้านะครับกำลังใส่อยู่ คราวนี้ก็จะมาติดแผ่นไม้สำเร็จรูปนะครับ ยาวอยู่ที่สามเมตร กว้างอยู่ที่หกนิ้วนะครับก็จะติดบริเวณด้านหน้าก่อนนะครับสองแถวแล้วก็ไปติดด้านข้างสองแถวให้เสร็จแล้วกลับมาติดด้านหน้าอีกทีนะครับเพื่อจะให้เป็นระดับเดียวกันนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะครับผม ก็จะมีเสริมโครงเหล็กนะครับทุกเมตรห้าสิบนะครับเอาไว้ยิง ไม้ฝาสำเร็จนะครับผม ไม้ฝาที่ใช้สำหรับติดตั้งนะครับยาวสามเมตรกว้างหกนิ้วนะครับ เวลาซ้อนกันก็ซ้อนกันหนึ่งเซนนะครับไม้ฝาตัวนี้ ด้านหน้าก็จะยิงสองแถวก่อนนะครับแล้วก็จะขยับไปยิงยิงด้านข้างนะครับลักษณะนี้นะครับเพื่อจะให้เป็นแนวหากันนะครับเป็นลายหากันนะครับก็จับระดับน้ำใส่กันนะครับพวกนี้ไม่ยากก็จะได้ระดับน้ำที่เสมอนะครับเท่ากัน ระยะยิงซ้อนกันอยู่ที่หนึ่งเซนนะครับของไม้ฝาสำเร็จ ใช้ลูกหนูตัดนะครับใช้ใบตัดกระเบื้องตัดนะครับผม พอเสร็จด้านข้างเราก็จะยิงป้านลมด้านข้างไปพร้อมเลยนะครับให้เสร็จพร้อมกัน มาดูครอบข้างกันนะครับก็จะครอบลักษณะนี้นะครับ ครอบรอบๆบริเวณเชิงชายโครงหลังคานะครับยิง ไม้ฝาสำเร็จก่อนแล้วครับก็จะใช้ตัวครอบนี้นะครับเป็นตัวครอบตามอีกที ลักษณะนี้นะครับ ก็จะเว้นเฉพาะเชิงชายด้านหลังนะครับจะไม่ใส่นะครับผมเอาไว้ใส่รางน้ำมาดูวัสดุนิดนึงนะครับลูกหนูหรือไฟเบอร์เล็กนะครับที่ใช้ตัดไม้ฝาสำเร็จนะครับ และสว่านที่หมุนซ้ายขวาได้นะครับไว้ยิง ไม้ฝาเชอร่านะครับ ไม้ฝาสำเร็จจะยิงเสมอบริเวณอกไก่ด้านล่างนะครับ ของโครงเหล็กนะครับ เอาล่ะครับไม้ฝาด้านข้างยิงเสร็จแล้วนะครับก็จะยิงเสร็จทั้งสองข้างเลยนะครับไม้ฝา พอด้านข้างเสร็จเราก็จะขยับมายิงป้านลมด้านหน้านะครับก็จะเชื่อมเหล็กออกมาแล้วก็ขึงเอ็นเหมือนเดิมนะครับ เช็คฉากทุกครั้งนะครับเวลาเข้ามุมโครงหลังคานะครับโครงหลังคาจะได้ไม่เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวานะครับผม ก็จะมีเชื่อมเหล็กเพิ่มนะครับที่ใต้จันทันอีกเส้นหนึ่งนะครับซึ่งยิงไม้ฝาสำเร็จนะครับตรงไหนมันเกินก็ใช้ลูกหนูตัดได้นะครับลักษณะนี้ เรียบร้อยแล้วครับป้านลมด้านหน้านะครับ คราวนี้ก็ใส่ครอบข้างด้านหน้าตามได้เลยนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับ โครงหลังคาทรงโมเดิร์นนะครับผมไม่ได้ตีฝ้ารอบนอกนะครับถ้าตีฝ้ารอบนอกก็จะสวยมากเลยนะครับ สำหรับหลังคาตัวนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบด้วยแค่นี้ละครับใครชอบก็ช่วยกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ